ตายตัวหนึ่งครับ มีเยน่าฮะ ตายครับ ตาย โอ้ย เกือบไม่โดน น่าใช่ครับ ผมว่าข้างล่างนี่แหละ สวย
Four, last operator standing.
ตายครับ
Op four eliminated.
คลิปเกมวลิกุด
Mission successful.
เก็บสี่ไป ดูเดือดไง skin ผม สีสันสวยงาม บังจอดีจังเลย <laughs> สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านนะครับ อยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับ นี่ท่านในเกม Rainbow Six Siege ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่หลายๆคนต่างบอกว่า เฮ้ย skin นี้สวยกว่านะครับ skin ที่ผมเคยเล่นไปนะ เป็น skin อะไรนะ ปืนติดมีดนะครับของเจเกอร์ แต่ว่าปืนนี้เป็นปืนในส่วนของ วีจิล ครับ Autumn Longbow ครับ เป็นปืนที่เรียกว่าติดธนูเลยคราวนี้นะครับ เป็นปืนปืนหน้าไม้นะครับ ซึ่งยิงธนูไม่ได้เหมือนกันนะครับ ติดไว้เท่ๆนะครับผมก็ใส่ไว้สวยๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ผมว่ามีความเท่มากๆนะครับ ในส่วนของ Battle Pass ซีซั่นนี้นะครับ ก็รีบๆเก็บกันนะครับ เป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยจริงนะครับผม และ skin นี้จะมีในส่วนของอุปกรณ์เสริมอาวุธด้วยนะครับ พวกกล้องพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือมีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็น grip นะฮะ หรือว่าเป็นพวก suppressor อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือติดเป็นแบบครบเซตเลยนะสำหรับ skin นี้นะครับผม ไปเราไปลุยกันดีกว่าครับผม กับ Vigil Autumn Longbow เอ้ยมันเล่น Vigil ไปแล้วเพื่อน อย่าแย่ง Vigil ผม เข้ามาแล้ว Vigil ครับผม ใส่อุปกรณ์ให้เพียบพร้อมแหม skin สีสันสวยงามมากนะฮะ ส้มมาเชียเฮ้ยมีคนเขาหัวร้อนมาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ให้ ผมจะเล่น Vigil ฉันไม่ให้นายหรอกไอ้หนู <laughs> ผมจะโดนยิงหัวกระบาลไหมเฮ้ยรอดูกัน
Secure the area. Keep the bombs protected.
มา โอ้ย skin สวยงาม เฮ้ยเพื่อนเฮ้ย skin ปืนมันไอ้นี่มากเลยอะเฮ้ยเพื่อน ยิงปะล่ะ ยิงผมปะล่ะอะจอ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 
Op has found a bomb.
มีคนโดน <laughs> มีคนหัวร้อนไม่ได้ไม่ได้วีจิล <laughs> หลังจากเล่นฝั่งบุกมาสักหน่อยฮะ ผมจะแย่งวีจิลเขาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เออ นายยิงหัวฉันไม่ได้แล้วนะเพื่อน ถ้านายยิงหัวฉันอีกที นายจะตาย
Bombs.
<laughs> มาอ๋อโอ้ลายปืนสวยอยู่นะ ว้าวโห ปืนนี่เรียกว่าโคตรบังสายตา แต่มันเท่นะครับ ผมว่าปืนมันมันสวยมากเลยปืนมันแบบสวยงามมากๆนะจ๊ะอ่าใส่ชุดไปกับลาคาซาเดปาเพลด้วยนะครับ แดงมาเชียว
Plan accordingly.
ครับ อยู่ในช่วงเวลาแห่งการ Reinforce the wall
Bomb located by Op four.
คือเพื่อนเขาวิ่งไปข้างบนหมดแล้วฮะ ผมอยู่ข้างล่างแล้วผมต้องมา reinforce นี่มันเป็นหน้าที่ของวีจิลอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เพื่อนลุยเพื่อนลุย โอเค ไป เราวิ่งไปข้างนอกให้หมดเลยไป ไปปะวิ่งไปข้างนอกหมดเลยปะเพื่อน โอเค ไป roam ดีกว่า ไป roam ไป roam ไป roam roam ไหนดีอะนึกที่ roam ไม่ไม่ออกเลยผม เพื่อนจัดการแล้วครับ มีคนอยู่อ่ะ ใช่มีคนอยู่นั้นอะ ไม่โดนเลยเหรอ โอ้ ไม่โดน <laughs> เกมแรกเกมแรกมาแล้วเพื่อนผมหลบได้นี่เขาเรียกว่าสายหลบกระสุน สายจู้กับยูโน่เจาะปะเจาะปะเจาะเจาะปะ เพื่อนข้ามมันเพื่อนเพื่อนต้องลุยแล้ว อ่ะอ้าวอ่ะอ้าวเพื่อนตายหมดเลย <laughs> เออแพ้แล้วไปทุกคนต่างช่วยกันติ๊กครับ
Fifteen seconds left. Op four has placed the defuser near a bomb.
ช่วยกันติ๊กครับ เออ เรียบร้อยครับ <laughs> เอ
Destroy it. Defuser located.
อ
Disable it.
โอ้ไม่ได้ยิงเลยเสียใจจัง <laughs> เกมแรกเกมแรก วอร์ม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  เออ ช่วยสังหารครับไอตัวที่ผมยิงมันไม่ตายอ่ะอืมนั่นแหละ <laughs> โอ้โห skin นี่เรียกว่าเต็มหน้ามากๆเลยครับ <laughs> เกมแรกเรา warm เกมแรกเรา warm ไป ลุยกันต่อครับทุกคน มาลุยกันต่อครับกับด่าน Outback ครับมา ใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับเกมที่แล้วเรา warm นะครับเกมนี้เอาจริงละ <laughs> เกมที่แล้วนี่เลือกตัวให้เขายิงหัวกระบาลเล่นครับผม <laughs> เพราะ skin มันก็สวยจริงๆนะครับ skin มันแบบเท่มากเลยอ่ะเออ ไปเพื่อน rotate ดิ yeah I'm rotating โอเคเลยเพื่อน อ่ามีแค่ปืนกระบอกเดียวนะอีกกระบอกไม่มีนะฮะ เอามาเป็น roam ชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะ roam แถวๆ กระดาษแล้วกันนะครับ วิ่งไปกระดาษเร็ววิ่งไปกระดาษเร็วทันหรือเปล่า ตายตัวหนึ่งครับมีเยน่าฮะ ไปก่อนฮะ ตายครับ นะครับ เราเปิดจุดไปแล้วนะฮะ โอเคขึ้นน้ำบนครับ โอเคเราเปิดนี้ก่อน เผื่อยิงเข้าในห้องครับ ผมเสียวขวามาผมไม่เสียวซ้ายอ่ะ ตายโอ้ยเกือบไม่โดน มีคนจะมาทางขวาด้วยนะ ข้างล่างหรือเปล่า
Down to fifteen seconds.
น่าใช่ครับผมว่าข้างล่างนี่แหละ สวย
Op four, last operator standing.
ตายครับ
Op four eliminated.
คลิปเกมวันนี้กุด
Mission successful.
เก็บสี่ไป ดูเดือดไง skin ผมสีสันสวยงาม บังจอดีจังเลย <laughs> เอาวีจิวมาอ่ะผมว่าเกมนี้น่าจะโดนไล่ฆ่าละทุกคน <laughs> เมื่อกี้เก็บไปสี่นะครับน่าจะโดนไล่ฆ่าละนะครับไป
Protected.
ลุยกันต่อครับโอเคห้องเป็นห้อง ชั้นล่างนะครับห้องแอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ Reinforce the wall ทีนี้ผมไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดมาด้วยนะครับให้มันเป็นสีเขียวๆหน่อยนะฮะ <laughs> แดงไปมันก็ไม่ไหวฮะมองเห็นชัดเจนเหลือเกิน <laughs> เล่นกาลาดที่เดิมของผม ฮะไม่เสียงปืนมันปั้งแล้วมันหายไปวะ โอเคขวามาฮะ เหมือนจะมีโดนเห็นผมป่ะ โดนตามล่าแน่ๆเลย อยู่กับหลานจริงนะฮะ ตายโอ้ยผมก็ตาย ไปเลยครับ โอเค ไม่มีใครมาล่าโดมเท่าไหร่นะถือว่าดีถือว่าดีครับแต่ผมเกือบตายแล้วฮะ เมื่อกี้นึกว่าขวาไงอยู่ซ้ายเฉย โอ้ได้ไปครึ่งหลอดหรือเปล่าฮะเหมือนที่ผมยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ น่าจะยิงไม่โดนครับเมื่อกี้ <laughs> แหมพลาดเลยครับแหมเล็งพอดีครับแหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูเพื่อนต่อดูเพื่อนต่อขวามือมีเพื่อน ปังเข้าไปเอ้า <laughs> เพื่อนยิงแกดเจิตใส่เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ ปืนพกยิงเอาออกไปพอดีไม่เป็นไร ลูกซองเอาได้ด้วยครับ ล้มมาหนึ่งตัว
Four, last operator.
ตัวสุดท้าย ลูกซองอ่ะเหมือนจะเหมือนจะ ยิงครับแม่เสียดายฮะยิงไม่ทันครับเมื่อกี้เหมือนจะยิงนะเหมือนแบบอืมก็จะยิงแล้วยึดแล้วก็เรียบร้อยครับผม
Op four eliminated. Successful.
โอเคดูเดือดไปครับ เย่เนี่ยไปเปลี่ยนสีมาฮะตอนแรกมันแดงฮะเปลี่ยนมาเฮ้ย skin เท่นะครับพอถือเต็มๆนี่คือแบบโอ้โหแทบจะชนหน้าเลยครับ <laughs> แม่น่าจะกางมายิงได้นะครับยิงเป็นธนูเลยนะครับดูดีดูดีปืนหน้าไม้ครับ ลุยต่อฮะมาฮะโอเค Secure Bomb ครับเป็น ห้องนอนใหญ่นะครับจริงๆก็อยากให้ด่านนี้ลงใน rank โอ้ลงมาก็คงเล่นกันยากอะ <laughs> ไม่ลงอะดีละนะไม่ลงอะดีละนะครับผมโอเค Rotate Reinforce the wall yeah อึ๊บโอเค ว่าไงเพื่อนสวัสดีครับ น้องเอาไม้ไม้เพื่อนไม้เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้เหรอวะ เขาเฮ้กับผมปะอ๋อผมปิดชื่อไว้ไง ฮะ
Ten seconds left.
ใช่ครับ ทำไมเสียงนายเบาจัง
Five seconds left.
เลิกครับโอเคครับเฮ้ยแต่เสียงเขาเบามากเลยนะ
Op four has yet to locate a bomb.
ผมว่า น่าใช่ผมว่าคนดูอาจจะไม่ได้ยินครับเสียงเบาจริง เบามากครับทุกคน ครับคือเดี๋ยวมาคิดว่าเฮ้ยทำไมเสียงเขาเบานะผมปรับเบาไม่นะครับ <laughs> คนอื่นคนอื่นเพราะอีกคนนึงดังมากครับเมื่อกี้ได้ยินไหมเออ มีฟิลด้วยแหละ เปิดไปก่อนอ่ะ มอนเทจครับ น่าจะเป็นฟิลกับมอนเทจ วิ่งทั้งเกมอ่ะบอกเลยวันนี้ผมวิ่งทั้งเกม กดไปก่อน ข้างบนครับ เรียกว่ายิงไว้ก่อน ไม่โผล่แล้วโผล่มาเพราะยิงเลยครับ <laughs> มีฟิวกับ มอนเทจนะตอนนี้เท่าที่ผมดู เพื่อนโดนมอนเทจยิงไปแล้ว น่าจะไปเข้าอีกฝั่งแล้วครับ เอาไปเลยเพื่อน โอเค ต้องรอมันเหยียบคงเหยียบเข็มอะ มาดิเพื่อน ตาย โอ้โหโดนหัวพอดีครับ
One op four remaining.
สวยครับด้วยว่ะ สวยครับผม
Friendlies victorious.
เสียงเขาเบามากเลยอ่ะ
Hostiles eliminated.
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ โอเค สวยครับ ลุยต่อ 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 โหห้องทีวีด้วยนะ ห้องนี้เล่นยากนะครับ <laughs> เล่นยากจัดๆเลยห้องนี้นะเรห้องข้างล่างนะครับ เพื่อนเปิดไหมเพื่อนผมเปิด ให้ผมเปิดไหมเพื่อน เปิดเลยแล้วกันฮะ โอเคฮะ ฝั่งนี้เราจะปิดไว้เหรอ ก็ก็ได้นะ เอาที่เพื่อน เอาที่เพื่อนสบายใจอะนะครับ เปิดมายิงกันเองตายครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าจะรีบวิ่งหรือเปล่า อ่า แบบผ่านหัวกระสุนกัน แบบปาดหน่อย อะไรอย่างงี้แบบพึบอื้อเข้าหัวกระบาลไปเลย ผมจะรอเข้ามาแล้วกัน โอ้ my god ตรงนี้เล่นยากอยู่นะ มีโล่อีกแล้วเหรอ จ่อแล้วครับ โอเค โยนไปอีก ลูกหนึ่ง
Four last stop.
สวยเพื่อน ตายครับ
Friendlies victorious.
แม่เห็นพอดี
Hostiles eliminated.
สวยงาม เพื่อนพูดว่าอะไรวะ ไม่ได้ยิน <laughs> ผมไม่ได้ยิน <laughs> แม่สุดยอดครับแม่ โอเคชั้นสอง คือเราไม่ได้เล่นวีจิวอะแต่แบบเราจะชนะให้ได้นะครับ ผมน่าจะมาเจาะฝั่งนี้แล้วครับเพราะรู้สึกว่าไม่มีไฟฟ้า เมื่อกี้เท่าที่ผมเอาโดรนเข้าไปดู อ่ะ วางไว้ก่อนแล้วกัน โอเคฮะเจาะฮะ เจาะนู่นเลยไหมเท่ดี อู้เพื่อนวะเนี่ย
Op four last.
ร้อยแล้วเพื่อน
You have dropped the defuser.
เพื่อนไม่ อันนี้เหรอ อ่ะโอเค สวยครับ
Op four eliminated.
ผมก็รอให้เพื่อน
Friendly mission successful.
planting อ๋ออยู่ข้างล่าง อ๋อ โอเคเพื่อน สุดยอดครับนี่ดูเดือด ดูเดือด ดูเดือด แหม ก็ชนะไปแล้วกันนะครับ <laughs> เล่นวีจีสนุกดีนะครับ ผมยังไม่ได้ยินเสียงเขาเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้ามาดูคลิปก็มาคอมเมนต์บอกก็ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างผมฟังไม่รู้เรื่องจริง ไม่ยินเลยครับ แต่ <laughs> เสียงคนอื่นดังมากนะครับ โอเคผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับปืนเรียกว่า Autumn Longbow นะครับ ในส่วนของ skin ของ วีจิล นะครับ ก็เป็นหนึ่ง skin ที่มีความสวยงามมากๆนะครับ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่มีความเท่คล้ายๆเอ่อตอนที่เป็น สาม ดี ที่เป็นแบบมีอุปกรณ์มี gadget เพิ่มขึ้นมา แต่ซึ่งนี้แบบเรียกได้ว่าเปลี่ยนปืน วีจิล ไปแบบพอสมควรเลย ซึ่งมีความสวยงามมากๆนะครับ แม้ว่าจะไม่มีธนูออกมาให้ยิง แต่ก็ทำมาได้สวยงามจริงนะครับ ก็รีบๆเก็บเก็บเก็บรีบๆเก็บไปตั้ง part กันนะฮะ จะได้ไม่พลาด skin นี้ครับผม โอเควันนี้มาแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ